ตัดต้นข้าวควรตัดตอนไหน และตัดยังไงให้ได้ผลผลิตสูงสุด วันนี้ผมมีคำตอบมาฝากท่านผู้ชมกันครับ
ก่อนที่ท่านจะรับชมคลิปนี้ฝากท่านกดติดตามช่องเกษตรชิวๆด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเกษตรชิวๆ
ครับก็หลังจากที่ผมลงคลิปไปนะครับว่าการตัดต้นข้าวนะครับในปีที่แล้วนะครับ แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็สนใจเยอะเลยนะครับว่าอยากรู้วิธีการว่าตัดยังไงตัดช่วงไหน วันนี้คลิปนี้ผมจะมาอธิบายอย่างละเอียดเลยนะครับว่าเราควรที่จะตัดต้นข้าวในช่วงไหน เดือนไหนและมีวิธีการตัดยังไง เพื่อที่จะให้ได้ผลผลิตของข้าวได้สูงสุดนะครับ
ครับสำหรับวัตถุประสงค์หลักของการตัดต้นข้าวก็คือ เพื่อการกำจัดวัชพืชในนาข้าว การทำนาในปัจจุบันเกษตรกรนิยมการทำนาในรูปแบบการหว่านข้าวนาแห้ง เพื่อรอน้ำฝนในฤดูการทำนา ซึ่งปัญหาของการหว่านข้าว คือวัชพืชและเมล็ดข้าวมักจะงอกขึ้นมาพร้อมๆกันทำให้เกษตรกรต้องมีการกำจัดวัชพืชในนาข้าวด้วยวิธีต่างๆ ซึ่งการตัดต้นข้าวนั้นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถกำจัดวัชพืชได้อย่างดี แถมทำให้ต้นข้าวแตกกอได้ดี และเพิ่มผลผลิตมากขึ้นถึง 12% แต่การตัดต้นข้าวนั้นก็ต้องดูช่วงระยะเวลาให้เหมาะสม มิฉะนั้นจะทำให้ต้นข้าวเสียหาย และทำให้ผลผลิตลดน้อยลงกว่าเดิมได้ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าสายพันธุ์ข้าวในประเทศไทยที่นิยมปลูกกันจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท หลักๆ คือ 1. ข้าวไวต่อช่วงแสง 2. ข้าวไม่ไวต่อช่วงแสง สำหรับข้าวที่ไวต่อช่วงแสง หรือข้าวนาปี ข้าวประเภทนี้จะแทงช่อดอกและออกรวง ในเดือนที่มีกลางวันมีช่วงแสงสั้นกว่ากลางคืน หรือเริ่มเข้าฤดูหนาว ดวงอาทิตย์จะตกเร็วและขึ้นช้าในช่วงเช้า ซึ่งต้นข้าวจะมีปฏิกิริยากับช่วงแสงที่เปลี่ยนไป และเริ่มออกดอก ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่า นาที่ติดกับถนนที่เปิดไฟไว้ทั้งกลางคืน ต้นข้าวบริเวณนั้นจะไม่ค่อยออกรวง หรือออกรวงช้ากว่าต้นอื่น จึงเป็นข้อสังเกตได้ว่า ข้าวประเภทไวต่อช่วงแสง ไม่ว่าเราจะหว่านช่วงไหนของปี เราก็จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตในช่วงปลายปีพร้อมๆกัน คือในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม ข้าวประเภทนี้จะสามารถปลูกได้ปีละ 1 ครั้งตามฤดูกาล 2. ข้าวไม่ไวต่อช่วงแสง หรือข้าวนาปลัง ซึ่งข้าวประเภทนี้จะออกดอกออกรวง โดยไม่ขึ้นอยู่กับช่วงแสงสั้นของกลางวัน แต่จะออกดอกทันทีเมื่อความเจริญเติบโตครบตามกำหนด 90 วันถึง 100 วัน จากวันที่เริ่มปลูก จึงสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี สำหรับการตัดต้นข้าวประเภท ข้าวไวต่อช่วงแสง หรือข้าวนาปี ควรตัดหลังจากหว่านข้าวได้ประมาณ 30-45 วัน หรือในระยะข้าวแตกกอไม่ควรเกินปลายเดือนกรกฎาคม หรือต้นเดือนสิงหาคม หากล่าช้ากว่านี้จะกระทบต่อผลผลิตข้าวมาก เนื่องจากใกล้ระยะกำเนิดช่อดอก หรือระยะข้าวอุ้มท้อง ระยะกำเนิดช่อดอกของข้าวกข.15 คือประมาณ 10 กันยายน ระยะกำเนิดช่อดอกของข้าวมะลิ105 คือประมาณ 25 กันยายน ซึ่งเราควรเว้นระยะห่างประมาณ 3 เดือนก่อนต้นข้าวออกรวง เพื่อให้ต้นข้าวได้สะสมอาหารได้อย่างเต็มที่ เพื่อนำไปสร้างเป็นรวงข้าวได้อย่างสมบูรณ์ ถ้าเราตัดหลังจากช่วงนี้ต้นข้าวจะไม่มีใบ และไม่สามารถปรุงอาหารหรือสะสมอาหารเพื่อไปสร้างช่อดอกได้ และจะทำให้ผลผลิตข้าวของเราลดลงได้ 2. สำหรับการตัดต้นข้าวประเภทไม่ไวต่อช่วงแสง หรือข้าวนาปังที่มีอายุเก็บเกี่ยวประมาณ 90-100 วัน ควรตัดในช่วงหลังจากหว่านข้าวได้ประมาณ 30-40 วัน วิธีการตัดต้นข้าว 1. หากในนาข้าวไม่มีน้ำขัง ควรตัดใบข้าวให้มีความสูงจากพื้นดินประมาณ 5 เซนติเมตร 2. หากในนามีน้ำขังในแปลง ควรตัดความสูงที่ระดับผิวน้ำ ทั้งนี้ระดับน้ำที่เหมาะสมไม่ควรเกิน 5 เซนติเมตร 3. ควรตัดในระยะข้าวแตกกอ 4. หลังจากตัดใบข้าว แปลงนาที่มีความชื้น ควรใส่ปุ๋ยในปริมาณที่เหมาะสม ประโยชน์ของการตัดต้นข้าว 1. ช่วยลดความรุนแรงของวัชพืชในแปลงนาข้าว 2. ลดปัญหาวัชพืชในฤดูปลูกถัดไป ทั้งนี้เมื่อตัดใบข้าวในระยะที่วัชพืชยังไม่ออกดอก หรือเมล็ดยังไม่สุกแก่ จะช่วยลดปัญหาการสะสมของเมล็ดพืชในนาข้าวในฤดูถัดไปได้ แถมยังลดโรคระบาดของศัตรูข้าว เช่นโรคใบไหม้ 3. ใบข้าวและวัชพืชที่ตัดสามารถนำไปเป็นอาหารของโคกระบือได้ และหากเราทิ้งใบข้าวไว้ในนาข้าวก็จะกลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ต่อไป
ครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับตัวอย่างนะครับ แปลงนานี้นะครับ เป็นแปลงนาที่ยังไม่ได้ตัดนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าก็ไม่ค่อยรกเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีต้นหญ้านิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ต้นข้าวก็ถือว่าปลูกได้อย่างสวยนะครับ อาจจะหนาแน่นไปนิดนึงนะครับ แล้วเรามาดูตัวอย่างแปลงที่ปลูกพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ตัดต้นข้าวนะครับ เขาตัดในช่วงที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ตัดถูกวิธีนะครับ นี่นะครับเห็นได้ว่าหลังจากผ่านไป1อาทิตย์นะครับ เห็นต้นข้าวไหมครับ เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็สูงเลยนะครับ ก็จะเห็นเศษหญ้านะครับที่อยู่ข้างล่างนะครับ มันก็จะเน่าไปนะครับ เป็นปุ๋ยนะครับ อินทรีย์ไปในตัวนะครับ พอเห็นว่าต้นข้าวก็เริ่มแตกกอกันแล้วนะครับ สูงขึ้นมาเลยนะครับ เห็นด้านโน้นไหมครับ นู่นนะครับ หนาสวยเลยนะครับ ครับก็จะเทียบให้เห็นชัดๆนะครับ ระหว่างแปลงนาที่ตัดใบข้าวแล้วก็ไม่ได้ตัดนะครับ แปลงฝั่งขวามือนี้คือยังไม่ได้ตัดนะครับ เป็นแปลงที่ปลูกพร้อมกันนะครับ ข้าวสายพันธุ์เดียวกันนะครับ ส่วนแปลงนี้เป็นแปลงที่ตัดแล้วนะครับ แล้วก็ตัดถูกช่วงจังหวะนะครับ ต้นข้าวก็สมบูรณ์ดีนะครับ ต้นโตนะครับ เห็นได้ว่าใบที่แตกขึ้นมาใหม่จะเป็นใบที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับ ส่วนใบฝั่งนี้จะเป็นใบแหลมเรียวเล็กนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นใบที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็เริ่มแตกกอเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ เปรียบเทียบมุมสูงให้ดูนะครับกว้างๆนะครับ เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการตัดต้นข้าวนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามช่องเกษตรชิวนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบคำถามนะครับสำหรับวันนี้ผมโจชิวๆต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ